สวัสดีคุณผู้ชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Party Animal วันนี้เราจะมาเป็นเด็กส่งของกัน เป็นเกมที่น่ารักและก็เดือดมาก อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม กดติดตามหรือยัง กดยัง กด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 ผมไม่อยากเป็นปรมาจารย์แรดอ่ะ
ฮะ
ผมดูเป็นเป็ดเลย
มันต้องตามเอ ไอ นี่
เออเอาตาม
ผมไม่อยากเป็น
เออ
ไอเอา
ปรมาจารย์แรดอ่ะ
นี่นี่ดูมัน
เอ้ยอ่ามันก็หน้าโง่อะไรที่ไหน
มันฟิตแล้วมันฟิตแล้ว
โอ้โห
หน้าอย่างมึน
มันเหมือนในโปเกมอนเลย
มามา
มา
ก็ได้วะ
เออ
เป็นปรมาจารย์แรดก็ได้มา
เออ
เออไปดิวะเฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปไปไป
ไป
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เราต้องทำงานนะเว้ย
ไป
ทำงานอะไรวะ
วิ่ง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 
ทำงานอยู่วะ
ไม่เคย
วิ่ง
เพื่อนรัก
ทำ
วิ่ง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 พวกพวกกินพวกกินป๋องกินป๋องป๋องแม่งเลยกูกินป๋องเลย
เอาเลยเอาเลยเทพลุง
นี่เป็ดก็เป็ดเดี๋ยวโกดักโกดักโกดัก
อ่ะทางไหนวะ
มาพวกเป็ดไปพี่
เฮ้ย
ทำงานดีวะ
มันได้ทำอะไรอ่ะ
มานี่ไงเขาขนของอยู่เนี่ย
เอ้ย
ขนทำไม
อะไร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 ขนอะไรไม่ขนเพื่อนเพื่อน
ทำไมทำไม ขนทำไมไม่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ต่อยมัน
ต้องขนไม่ขน
ขนของขนของขนของ
ดีมากดีมากเปิดได้เปิดได้
อย่า
ไปไหนไปไหน
ไอ้ไอ้กับตกแล้วเอ้ยไอ้กับตกไว้สวยสวยสวย
ไปไหน
เอ้ยอยู่ไหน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  อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันไปดิ
ทำงานดีครับทำงาน
มาดิ
โอ้ย
มาดิมาดิ
ดีครับ
อ๋อ
ลุกมาดิลุกดิลุกดิอาจารย์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่จิกว่าพี่จิกว่า
อาจารย์อาจารย์อาจารย์จิกแกจิกแมงเลยจิก
พี่จิกว่าพี่จิกว่า
เฮ้ยเฮ้ยคุณทำเพื่อนผมคุณทำเพื่อนผมคุณทำเพื่อนผมคุณทำ
เฮ้ย โอ้ ย
มาดิวะ
เพื่อนผมคุณทำเพื่อนผมไอเอเอไอ
มาดิวะ มาดิวะ นี่
เอไอมันก็ทำงานอย่างเดียวเลย
นี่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 
คุณทำเพื่อนผมโอ๊ย
นี่ เออ
เออเออ
เพื่อนรัก
เออเออเออมันยังไงเนี่ยมันยังไงเหรอ
เออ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 
เออมัน
เออ
โกดัก
ยังไง
เออ
โกดักโกดัก
เออมันอะไรอะไรแซมอย่าเล่นอาวุธอย่าเล่นอาวุธไม่เอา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 
อะไร
อย่าเล่นอย่า
กระโดด
ไป
เล่นอย่าเล่นอาวุธ
ถีบ
ไปไป
อย่าเล่นอาวุธไม่เอา
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไป
ไม่เอา
วิ่งวิ่ง
ไปไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
กระโดดถีบ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
กระโดดถีบนี่ถีบเลยถีบ
ปล่อยโอ๊ยเจ้
สวยสวย
เลย
เพื่อนรักเพื่อนรัก
สวย
ลุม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 นี่ลุม
เร็วๆขนของขนของขนของ
ลุมลุมมันลุมลุมลุมนี่
ลุงลุง ลุงไปเตรียม
ไอ
มาเอ
้ เจ๊บอมช่วยด้วยเขาลากกูไปฆ่าเพื่อน
อ เอาเลย
ลุง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมัน
ตื่น ตื่นแล้วแล้วลุงไปเตรียมคันย่อ
เพื่อน
เออเฮ้ยเฮ้ยได้
เพื่อน
ลุงลุงตัด
ได้ได้ได้
เพื่อนเพื่อนมันลากกูไปฆ่าเพื่อน
อะไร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 เฮ้ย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 
เออไปทันไปทันไปทัน เฮ้ยอย่าทับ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 
เฮ้ยไอ้มันทิ้งผม
เฮ้ย
ไปไป
ปล่อยปล่อยปล่อย
เพื่อน
ไปไปไปกันยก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 
เพื่อนรักเขารู้ผม เขารู้ผม
แล้วแล้วแล้ว
กันยกกันยก
อ้าว
เอาไม่ทันมาเลย
เฮ้ย
นี่แน่
เป็ดไอ้เป็ด
ตี ตีตีตีเอาอะ
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ไอ้ โอ๊ย
เออเฮ้ยเฮ้ยไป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 ดึงไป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 ดึงเลยไปดึง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่ไม่ยอมไม่ยอมหรอก
แล้วแล้ว
ดึงดึง
ไม่ยอมหรอก
ดึง
ไม่ยอมหรอก
ดึงไอ้ไอ้
ไม่ยอมหรอกเออ
เฮ้ย
อย่า อย่ามาดิ
เฮ้ยคุณทำอะไรไอ้ผมวะไปแตบไปไอ้นี่เออไอ้ไอ้น้ำลุง
มาดิวะ อะ ใครไอไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอของเล่นเดี๋ยวของเล่นก่อนเดี๋ยวของเล่นก่อนมากูชนะแน่นอนไม่ต้องห่วงตีอย่างเดียวหน้าที่คือป่วน
นี่เนี่ย เอ๊ะโอ้โห
ไอ้ทำงานไอ้ทำงานไป
ว้าว หลบทันเว้ยหลบทันเว้ยไม่ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเออแงนแงน
ตัวใหญ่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 
นี่เนี่ย
ตีตี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่เอาตัวใหญ่
นี่เนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่เนี่ยนี่นี่เนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตี
ตัวใหญ่
โอ้
นี่เนี่ย
จะเอา
อาจารย์
เออ
จะเอา
นี่เนี่ย
โอ้เอเมริกัน sniper มีอเมริกัน sniper ว่ะ
จะเอาอยากได้อยากได้
เออเป็นการ
นี่เนี่ย
sniper เป็นการ sniper
sniper เหรอวะ sniper เหรอ
เออ
เฮ้ยขน
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
บ้าเหรอ
ขน
ไม่โดนหรอก
ขนดิเพื่อนขนดิ
ไม่ให้ไม่ให้
ขนดิ
เออไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
ตื่นตื่น
มาไหนเดี๋ยวบอกมาเด้มาเด้
เออจุก จุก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 
จู จูจูก่อนจูก่อน
จุกจุกจุก
เออเออ
ไป
จุกจุก
เออ
จูก่อนดิ
จุกโอ้ยเต็มหัว
วันนี้วันนี้
มาดิมาดิไหนใครไปกันไซเปอร์เราเจอกันไซเปอร์เหรอเออ
เออเออ
ขอขอ
ย
ไม่ให้ไม่ให้ไม่
ขอ ขอ
จะไปไหนจะไปไหนเออ
ไอ้ นี่แน่
มา แล้
เก่งใจปืนไอ้ปืนผมบ้าเก่งใจปืนผมนี่นี่
ว โอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้ย
นี่นี่นี่
ยโอ้ยเต็มหน้าเลย
มาดิดูดิดูดิดูดิวะดูดิวะดูดิวะ
อุ้ย
เออ
ไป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 อย่าจุก
ไอ้หนัก
จุกจุกจุก
โอ้ยไม่โลภไม่โลภก็ได้วะ
ยิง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 นี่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 
กิ้งกิ้งหลบกิ้งหลบ อ๋ออ๋อ
นี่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 พวกเก็บปืนเก็บปืนไปพวกเก็บปืนไป
ไป ไป ไป
ยิงยิง
ไป
ยิงอ่ะ
ไปไป
เอาละเอาละ
ไป
นี่ไปไหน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 
ไปโอ้ย โอ้ย เขารู้ผมอ่ะเพื่อนรัก
ไป ลุงลุงลุง เอ ไอ
นี่
ช่วย
มันมัน
นี่นี่
หน่อย
เอาไป
นี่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 
เอไอมันเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนยิงมันยิงมันยิงไอ้ยิงไอ้
อย่า พลังแรดพลังแรด
ยิงไอ้ ยิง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 เออ
ไอ้ ไอ้ ไอ้พลังแรด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไร
เออ
อะไร
เออ
เฮ้ยอะไรเดะเดะเดะ
เออ เออ ไอ้
ขอขอ
พลังแรดพลังแรดนี่แน่
ลุง ลุงคุ้มกันหน่อยลุง
เดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก
ไอ้แน่
เติมตัวอยู่นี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 ่ไอเว้ย
โอ้ย
ไอ้แท้ไปไปไปนี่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 เอาพวกกระต้นกระต้น
นี่แหละนี่แหละ
นี่นี่จนจนจน
จะไปไหนจะไปไหนไอ้
อ๋อ
เอไอ
มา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 
ไอ้ เอ ไอ จะไปไหน
เอไอเร็วเร็วยกไปยกไปไอทำงานทำงานไม่รู้ไอทำงานไปเดี๋ยวจัดการได้นี่
ไอ้ไอ้อย่าอย่า อย่า
นี่
อย่า ไป
ทำงานเพื่อติด
ไป
นี่
ไอ้ เอ ไอ ไอ้เอ
ยิง
ไอ
ยิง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 
มันมันทำไม มันทำไมเอ้ ย
เอาเอามาเอามา
ไปไหนแล้ว อย่าทำไอไอไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่คุณทำอะไรคุณทำอะไรฮะคุณทำอะไรที่นี่ทำอะไรที่นี่
เร็ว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 
อ่า
ทำอะไรทำอะไรที่นี่ทำอะไรที่นี่
ผมผมผมไม่ให้คุณเอาเอาไปแล้ว
ทำอะไร อะไรที่นี่ทำอะไรที่นี่เอ๊ะทำอะไรที่นี่ฮะ
เออเออ เออ
ช่วยดีมากลูกดีมาก
เออเออ
มัดพลังแรก
เอ้ยอะไรอะไรแรดแรดเหรอแรดเหรอฮะไปแรด
เออ
ตัวตัวเออ
แกแกได้เลยเออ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 
อย่า
เออ
อย่าเอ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 าขนมบอกเพื่อนเอาขนมบอก
ยิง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 
มาเอาขนมบอก
มาแล้ว
ต่อยไปดิวะเอ
ติดลูกเออ
ต่อยมา
อ
ต่อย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 
มาแล้ว
อย่า
มาแล้วปุ้ง
บุกจะไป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 ไปแล้ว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 แล้วลงไปลงไป
หนึ่งหนึ่งคันเดียวเดี๋ยวนี้หนึ่งเลย
โอ้ยเขาได้ตัวใหญ่ไป
มานี่เลยมานี่เลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ย
อะไรวะ
ยังไง มาดิทำงานทำงานก่อนทำงานก่อนไปแล้วไป
อ้าว
ทำงานทำงานทำงาน
แล้วกูไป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 แล้ว
เอ้ยหัวไหล
มาเร็ว มาเร็ว
ไปแล้ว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 
หัวไหลหัวไหลจะไปไหน
มาดิวะ
มาเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอไอกดเอไอกดเอกดเลยเอไอกดกดเลยเอไอ สวยไอสวยสวย เร็ว
ให้บ๊อบออกมาเพื่อน
ไอไอกูไอไอกูเอากูช่วยเอากูช่วยเอา
เอ้ ยรอยกรอยก
เอไอกู
ออกมา
อ่ามึงเอ้ยแย่งเบิร์ดบ่ โดดโดด
เออ
เฮ้ยเขาอยู่นี่กันหมด
ไปไปไปแล้วเว้ย
ไปไปไปเลยไป
เลย
ไปแล้วเว้ยไปแล้ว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 
เลยไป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 เลยเร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสองอัน
นี่เลย
เร็วเร็ว
สองอันสองอันสองอัน
ไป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 
แหม
เอ้ยไม่ไปเว้ย
โดดโดดโดดไปกัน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 
ไม่ไปเว้ยเออ
ต่อยต่อยต่อย
ไปแล้วไป
เออ
ต่อยเพื่อน
แล้วไป
เออ
ต่อย
แล้วไปแล้ว
บอลมวยบอลมวย
ไปแล้ว
ไอ้ต่อยกันเอง
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไปแล้ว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 วิ่ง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 วู้
ไม่ไป ไม่ไป
วู้ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ไม่ไป ไม่ไป
อย่าไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วลุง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 เร็ว
กดเลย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 ไอ้ไอ้กดเลย ไอ้กดเอไอเอไอไม่แหละเอากูมาช่วยเอากูมาช่วยอ่ะ
ไอเอไอมึงก็เป็นงานเกิน เพื่อนรักขนขนมเร็วเพื่อน
ไม่คนจะสู้
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เออกระโดดติดกระโดดติด
เออ ต่อยต่อย
ไหนไอ้ใหญ่อยู่ไหนไอ้ใหญ่ไหนไอ้ใหญ่อยู่ไหนไอ้ใหญ่อยู่ไหน ใหญ่ไหนวะใหญ่ไหนวะไอ้ใหญ่ไหนวะอ๋อนี่เหรอเอาเอาไปดิเอาไปดิ
แล้วแล้วดูท่าหิวแม่งโคตรฮาเลย
มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยอันใหญ่มานี่เลย
เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้
มานี่เลยไปแล้ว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 ขอแล้วขอทางนะขอทางขอขอหน้านี่ขอเอื้อเอื้อ
อย่า เอ้ย
ลุกลุกลุก
ตี
จะไปไหนจะไปไหนเหรอจะไปไหนเราเฮ้ย
ดึงดึงกันโยกดึงกันโยก เออ
เออเออมา มามา
พี่ทำอะไรพี่ทำอะไรพี่
มา มา อย่า
นี่นะตีไม่เอาโอ้โห
เอ อ เทพบ๊อบช่วยด้วยเทพลุงเอาไปแล้วเทพลุงเอาไปแล้วเทพลุงเอาไอ้ใหญ่ไปแล้ว
เป็นไง ไปแล้วเว้ย ไปแล้วไปแล้วเว้ย ไปแล้ว มาแล้วโตบักใหญ่แล้วอีแม่เอ้ยมาแล้วอีโตบักใหญ่แล้วครับมาแล้วครับ
อย่า
จะมาบอกไปอย่า
อย่
ไม่ไม่ไม่
อย่าอย่า
า
ไม่ไม่ไม่
อย่า
เออ
เอาไปจะตี
เออเอา
เออ
ผมทำไม
ได้ดิได้ดิเจ้าไงใช่ปะเจ้าใช่ปะเจ้าใช่ปะเออใช่ปะเออใช่ปะ
เออ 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 มาดิวะ
มาต่อยสองต่อยสองว่ะมาจะมาจะมวยจะมาจะมวย
มาเลยมาเลย
เทพบ๊อบเทพบ๊อบขวางเขาไว้
ได้มาเลย
เออ
เทพบ๊อบเทพบ๊อบผมมาแล้วเพื่อน
เออ เออ มาดิมาดิ
เพื่อนต่อยเขาเพื่อนต่อยต่อยเออสวย
เอ อมาแล้วมาแล้ว
สวยสวย
ไปดิ
ช่วยช่วยยกหน่อยเออเออมาแล้ว
มาดิมาดินี่นะ
มุดวิ่งไปดิ
ไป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 ผมขวางเขาเอง
ผมผมเดินงาน
นี่นะ
เอ้ยอย่า
ให้อยู่ไม่ต้องห่วง
นี่นะ
เอ้ยหลบ
ผมเดินงาน
ระวัง
เว้ยหลบเว้ย
นี่นะ
เฮ้ยแต่แม่งช้าจังเลยวะ แม่งดึกเฉย
พวกคุณเชียร์มวยกันเหรอฮัลโหล
อ่ะ
เออ
มาดิวะเออ
โอ้ย
เออ
เออเออ
ไปไปเพื่อนไปไปขนไปขนไปขนผมหวดเองผมหวดเอง
ตายไปเลยตาย
เออ วาย
เอ้ยผมหวดเอง
นี่ไง เอ ไอ เอ ไอ เหรอ
เออ
เออยังไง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 มานี่มานี่เลยมานี่ไม่ให้ตีไม่ให้ตีไม่ไม่ให้ตีไม่ให้ตีไม่ให้ตีมานี่เลย
เออ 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 เออ
อ้าวโอ้
มาดิวะ
ย
มาดิวะ
แม่ยังโหดเลยอะไรวะเนี่ย
อะ มาดิวะ
เออดิเออเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เออ เออ
เออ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 
มาดิวะ
ไม่ให้ขวดไม่จับไว้จับไว้
ไม่ควรเออจับไว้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 
จับไว้จับไว้
ไป
เอ้ย
ไป ไปปล่อยเดี๋ยวนี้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 
เอ ไอเอ ไอ ทำเอ
จับไว้จับไว้
ไอ เอไอทำงาน
ปล่อยเดี๋ยวนี้
จับไว้
เอทำงานเอทำงานเอทำงานเร็ว
นี่แน่
โอ้มีอาวุธได้ดิได้ดิอาวุธเหรอได้ดิอ๋อเห็นเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันมาดิพี่มีของเล่นคืนเขาละมา
โอ้ตายเลย
เออ
เอานี่แหละ เฮ้ยแต่ได้แล้วเว้ยอยู่ไหนวะไหน
ไม่สน
ฝั่ง
มานี่
แล้วเว้ย
เราอยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งเรา
ไม่สนแล้วใครจะชนะชนะไปไม่สนแล้ว มาดิวะ
มาดิวะ
อ๋อเดี๋ยวบ๊อบเดี๋ยวบ๊อบอย่า
จับยากจังวะ เออมา
เดี๋ยวออกแล้ว
วิ่ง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 
ไอ้
วิ่ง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 
ไอ้ใส่ไม่ดีนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
อย่า
โอ้ยไอต่อยผม
เอ้า
ตับ โอเค วิ่ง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 มัน
ไอ้เดี๋ยว
ไปไหนครับ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้
เออ
ไอ้ไอ้
เออ
ไปไหนไปไหน
วิ่ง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 
เออ แหม ไล่หัวอย่างเดียวอะวะเด็กช่างเด็กช่าง
นี่แหละ มาดิมาดิอ่าได้แล้วมาดิมาดิ
อ๋อ
มาเลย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 มาดิวะมาดิวะ
ชนะจากชนะชนะไป
มาดิวะ
มาดิวะเออ
มาดิวะ
เออมาดิวะ
มาดิวะ
เย้
มาดิวะ มาดิวะไล่หัวอย่างเดียวไอ้ ไอ้
เอ ไอ มันไม่เอาตรงล็อก
แก๊งเป็ด
โอ้
เลย
บอทเรากากจังวะเพื่อน
อยู่อยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเย่เย่
เออ เอ ไอเราไม่
นี่ออก
เย่
เอ ไอ
ทีวีออก
โดดโดด
เราไม่เอาเรื่อง
ทีวีออก
เออเอา
เลยว่ะ
ทีวีออกทีวีออกทีวี
เอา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 นี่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 ผมชนะครับผมชนะครับผมชนะครับ
ออกด้วยออกด้วย
ไปอยู่ข้างหน้า
ชนะ
ออกด้วย
ครับ
ชนะครับ
ไป
ออกด้วย
ชนะครับ
ไปเออ
ออกด้วย โอ้โห เอ ไอ เรากากจังวะ
เออ
สุดน่ารัก
งับหูขาดเลยก่อน
โอ้เปลี่ยนได้ได้ไหม
เอาหน่อยทีเด็บแตม
มาดิวะเพื่อน
ไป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 พวกเรา
ไป
มาดิวะ
ไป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 
โดนทิกปากงาไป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 หยิบผมหยิบไปเฮ้ยพี่ขอ
เฮ้ย โอเคโอเค
พี่ขอพี่ขอ
อย่า
เก็บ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 
ไป
เอ้ยมาดิวะ
มาดิมาดิ
มัวบ้านงานก่อนเลยไม่ทำอะไรมัวบ้านงานไว้ก่อน
เดี๋ยวเก็บไป
เอ้ย
มั่วมั่วก่อนเลยเดี๋ยวเก็บก่อนอ่า
นี่แหละฮะฮะเออ
มาแล้วครับ
มัดโยงชุดโยงชุด
เฮ้ย
มัดกระต่ายมัดกระต่ายโอ้ย
ที่โกอ่ะโอ
สวย
มาดิมาดิปิดออฟ
้
สวย
เทนนิสดิวะ
มัดกระต่าย
ไปแล้วไป
ปิดออฟเทนนิสดิวะ
โอ้ย
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ยังรู้เลย
ปิดออฟเทนนิสดิวะ
ตื่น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 
ไปแล้วไป
เลย นี่
ยังไงยังไงไหนไหนมันยังไงสิ
ไปแล้วเว้ย
เอาวะเฮ้ยเฮ้ยเขาจะปีนมาวะ
เฮ้ยไอ้โทษไอ้โทษ ไอ้ไอ้ไอ้ นี่เนี่ยนี่ลงก่อนอ๋อไอ้ไอ้
ดึง
ไอ้ไอ้เหรอไอ้ไอ้เหรอ
ดึงโอเค
ไป
มือมันแมน
ไป
เก็บเหรอ
กุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งหลบ
เก็บหรอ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 เออเราเออยังไง
หลบ หลบหลบหลบ ยังไงวะ
ดีมากลุงดึงไว้ดึงไว้
ตีนี่เนี่ยเอาตีโดนกันเองตัวไว้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ปิดออฟเทนนิสจนฉายลูกสักราช
อย่า
นี่ดิ
เอ้ยนี่แน่ไซคิกไปดิ
โอ้ โอ้เขายอดหน้าเลย
ยังไงยังไง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
ยังไงโทษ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 
นี่
โอ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลย
อเมริกันสไนเปอร์
เฮ้ยยิงยิงยิงเพื่อนเพื่อนเพื่อนแขกเอาเก็บของ
เอออเมริกันอเมริกันได้ดิอเมริกันเหรออเมริกันเหรอไหนอเมริกันเหรอเราเหรออเมริกันเหรอ
เอ้ยหลบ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 
อย่า
อเมริกันเหรอ
มาเลยวะ เออ อย่าเออ
มาดิ มานี่เลยมาดิ
เออ
มาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิจุกไว้จุกไว้จุ
โอ้ยไอ้บอทฝั่งนู้นนี่มันก็ทำงานอย่างเดียวเลยเนาะเฮ้อเฮ้อเฮ้อยังไงยัง
ก
นี่นะนี่นะ
ไงฮะ เออ
เอาเลยดิตะแตวเร็ว
ยังไง ยังไงยังไงยังไง
ไปไปไป
เออ
ยังไง
ไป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 
เออ
ยังไงก็ยังไง
โอ้ย
เออ
ยังไงก็ยังไง
เออ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไปเถอะไป
นี่นะโอ้ย
เออ
เถอะ
โอ้โหยอด
เออเออ
ไปเถอะไปเถอะชนะนะไป
หน้าเลย
ไม่ไปไม่ไป
ไป ไปไปเถอะไปเถอะไป
นี่แหละ
ไปไม่ไป
เถอะ
อะไรอย่าของ
โอ้ย
ไปเถอะไปเถอะ
ผมแล้วของผมอย่าพี่อย่ายุ่งพี่
ไม่ไป
โอ้ยโอ้
อย่ายุ่ง
ไม่ไป
โหตายเลย
ไม่ไปไม่ไป
พี่อย่ายุ่ง
เดี๋ยวพาไป
โอ้ย
พี่อย่ายุ่งของ
เที่ยว
ไอ้เหี้ยตายเลย
ผมอย่า มา
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
ไม่ไปไม่ไป
เฮ้ยมานี้ปะมาได้ปะ
ไม่ไป
มานี้ปะมาได้ปะได้ปะได้ปะอันนี้ได้ปะ
ไม่ไป
เดี๋ยวผมพาไปเที่ยว
มาแล้ว
ไม่ไปไม่ไป
ได้ปะ
โอ้ฝั่งนู้นนี่ทำงานอย่างเดียวเลยอะไรครับ
ได้ปะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปดูฝั่งเราดิมันไม่ทำอะไรเลยอะ
เนี่ย ไอไอไอบอทมึงทำอะไรเนี่ยโอ้โห
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูเอ ไอ ผมหน่อย
ปิด ปิดออฟเทนนิสปิดออฟเทนนิสปิดออฟเทนนิสอยู่ไหน
บอทผมกากเกินว่ะ
โอ้ย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอ่า
มาแล้ว ผมพร้อมจะหวดหน้าแล้วเอามาดิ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 ทำอะไรกันครับ
เออ เออ
เอาแล้วแล้ว
ทำอะไรครับเนี่ย
เอ ไอ มันจะมา
เออ
ทำอะไรกันครับ
ขี่ผมทำไมเนี่ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนไงเงี้ย
เออ โอ้ย
เออเออ
ว่าอะไรเนี่ยจอดเนี่ยจอดเนี่ย
เดี๋ยวพาไปเที่ยวเจ้าแซมผมพาไปเที่ยวผมพาไปเที่ยว
จังหวะเนี่ยหรือว่าหรือว่าต้องไปแล้วจอดนี่แหละ
ไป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 
ต้องไปแล้ว
ผมพาไปเที่ยวไปแล้วมา
ไป เร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยลุก
มาดิวะ
ไปแล้ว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 ตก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 โอ้ยลื่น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 
เออ เออ เออหัวดิวะเพื่อน
คิงหลบ
เออ
ปินออฟเทนนิสมาแล้ว
อ่า ไปเพื่อนดัดยกเออไปเว้ยไปเว้ย
ปินออฟเทนนิส
ไปเว้ย
ป๊อก
ไหนใครใช้ใครใช้ผม
เออปินออฟเทนนิส
ใช้ผมหรอวะ ใช้กับผมหรอวะเฮ้ยยังไง
ปิน ปินออฟเทนนิส
นี่เราเลยป๊อปไม่โดนหรอกคุณไม่เก่งเหมือนผมหรอกวะมาดิวะเอาเดี๋ยวของผม
เอ้ย มาดิวะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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 
นี่เฮ้ยเว้ยเว้ย นี่แหละไม่โดน
เอ้ย
นี่แหละ
จับจับมา
เออ
นี่
โอเค จับ
ป๊อปไปเนี่ย
จับคันโยกจับคันโย้กจับ
โอ ย
มาดิมาดิอันนี้ของผม
อย่า
คัน
ของ
เอาของ
โยก
ผมนี่ของผมของผม
ผมมา ไม่ได้ไม่ได้เอาของผมมาเอาของผมมา
ของผม ของผม ของผม
อ่ามาดีเลยพี่หมี
เอาของผมมา
ของผมอย่ายุ่งของผมของผม
พี่หมี พี่หมีมาแล้ว
อย่าอยู่ของผม
ของผมอย่ามาดิเอามาดิเอามา
พี่หมี
อย่า
พี่หมี
ดิเอามาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่หมี
อย่า
เฮ้ย
เออเอาของผม
นี่เนี่ย
มา เอาของผมคืนมา
โอ้โหทำไมมันตัวใหญ่อย่างนี้วะเนี่ย
คอ คอหักลุก
เอาของผมคืนมา
เดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยว
นี่นะ
โอ้ยวิ่งจาก
เออ
อ่า
ไกล
พกอะไรเอาอะไรพกอะไรนี่กดเอง
อ่า
กดเองเอาเลย
ไอ้บ๊อบลุกดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย่
ไป ไป
ไปแล้ว เย่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน
ไปแล้ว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 ไป
ไปไหน
กิ้งลุ้น
จึ๊บ
แล้วไปมา
ลุ้นตี
จับจับดึงก๊อกแก๊ก
มามามาไอ้มา
กิ้ง
อ่า
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งลูกช้อปปิ้งช้อปปิ้งมา
เออ เอา
สวย
มาเร็วมา
โอ้เขาเฟี้ยวจังวะ
โอ้โห
มา
จุก
ทำไมเขา
มา
จุก
คล่องตัวจังวะ
มาเลยไอ้ลงไอ้ลงทิ้งลง
คล่องตัวเหรอ
อ้าว
ไอ้เอานี่ไปด้วย
คล่องตัวเหรอ
โอ้ยเต็มหัวเลย
โอ้โหมึงรีบจะเลยไอ้เดี๋ยวก่อน
มาดิวะ
คล่องตัวเหรอ
เออ
อือ เออ
เปิดกัน
เออ
เอ ไอ ออกไป เอ ไอ ออกเอ ไอ ออก
เออ
เออเฮ้ย
โอ้กูดาว
เออ
เออ
ติดกูดาว กูดาวติดกูดาวบ้าง
โอ้ย
ทำไม เอ ไอฝั่งนู้นมันทำงานจังวะ
ติดกัน
เออ เอ ไอ ฝั่งนู้นมันทำงานจังวะเอ
เออเออ
ไอ ฝั่งนู้นขี้โกงขี้โกง
เออเป็นไงเป็นไง
เออ
เอ ไอ ฝั่งนี้เขามีสมองเลยพี่
เออ เออ
เฮ้ย
อย่านี่เนี่ยเออ
โอ้โห ยอดหน้าเลย
เอ ไอ เอ ไอ เราเข้าเรื่องดีกว่า
ยอด ไปแล้ว
เอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยเอา
เออ
ไอ้บ๊อบไปหวดมันโอ้โหมันหวดพวดเดียวกันไอ้บ๊อบ
เนี่ยพี่น้องพี่น้องก่อสร้าง พี่ก่อสร้าง
ไปดอกก่อตั้ง
จ้า
เอ้ยไปดิ
มาดิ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 
พี่ดอกเกาะตั้งเออ
เฮ้ยเฮ้ยใครลากอะไรไปอ่ะใครลากอะไรใครลากอะไร
เดี๋ยวบ๊อบมาเจอผมมาเจอผม
อย่าอย่าขอขอ
เจอไม่ให้เจอไม่ให้เจอไม่ให้
เออ
อย่า
เจอ
เอ้ย
เออ
ไม่มีเยอะมีคนลากไปไป
เฮ้ย เอ ไอ เอ ไอติดบั๊กเอ
มาดิวะเออ
ไอ แล้วติดบั๊ก
เออ
เอ ไอ ลูก
เออ
เอ ไอ ติดบั๊ก เอ ไอ ติดบั๊กพวก เอ ไอ ติดบั๊ก เอ ไอ ขึ้นมาลูกขึ้นมาช่วยก่อน
ไอ้บ๊อบไปหวดมัน
ไปออกไปเอาออก
ช่วยมันก่อน
หวดมัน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 เออ
เออ
มึงมานี่มึงมานี่เลยมึงออกมานี่โอ้โหฉลาดตั้ง
ยากมา เอาออกไป
เอาออกอยู่เอาออกอยู่
นานมานั่งโง่เลยไปทำงาน เอ ไอ กูติดบั๊กเฉยเลย
โอ้ยไอ้บ๊อบมึงฆ่ากู ไอ้เพื่อนรัก
มาดิมาดิปิดออฟปิดออฟมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หวดมันบ๊อบหวดมันหวดมัน
อึ๊บ
มาดิจับ
เอ
อ่าพร้อมแล้ว
อ เดี๋ยวตามมาแล้วมาเก็บเอามาเก็บเอาออกเออเอาออกไปออกไปเออ
กำลังไป กำลังไปอ้าว
ไปไหน ไปไหน
ลุงฐานเราลุงฐานเรา
ไปไหน ไปไหน มาแล้วมาแล้ว
ฐานเรา
เออล่วงไปล่วงไปไอ้ไปน้องเทนนิสว่ะ
ปิดออฟเดี๋ยวก่อสร้างเหรอ
เอ
เออ
ปิดออฟแทนนิดเฮ้ย
อ
<laughs>
นี่เออ
โอ้ย
ลุกเหรอเราลุกเหรออย่าลุก
เอ้ยตายเร็วฟังหน่อย
ดึงดึง
โอ้ย โอ้โหเขาเอาไปจนได้ทำไม เอ ไอ ฝั่งกูมันกากจังวะ
เฮ้ย เอ้ยไอ้ฝั่งเราไม่ทำอะไร
เออ มาดิมาดิ
ดู
เลยอ่ะ
มาดิ
มันมันกระโดดติดอยู่ที่กด
ลุกปัก
ไม่
อ่ะ
เฮ้ยได้ได้เลยได้เลยได้เลย
ออกมาออกมาไม่เอา
เอ้ย
โอ๊ย
เออขอตีหน่อย
กะ ตีก่อนอีกวะตีก่อนอีกวะ
เอ อ
มาดิวะลุกดิวะดีบ้างเอไอทำการดีบ้าง
ไม่ เขาลุมเขาลุมเขาลุมผมเขาลุม
นี่เลย
โอ้โห
ผมเขาลุมผมเขาลุมผม
มึง ไอ้กูจะว่ายังไงดีเนี่ยเอ๊ะ
ตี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 
ไอ้ห่าเอ้ย
โอ้ยปัดโว้ยปัดโว้ย ปัดโว้ย
ดิ้นดิ้น
เฮ้ยผมออกไป
ดิ้น ดิ้นดิ้นไว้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 
ดึงไปดึงไป ลุงลุงดึงดึงเลย
โอเค
เหนื่อยใจ
โอ้โห
ดึงเลย
มาแล้ว
กูเหนื่อยใจกับ เอ ไอ เรามากเลยว่ะ
จาก
ให้ผม
ดึงแล้ว
ดึงไม่ไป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 มุกดึงไม่ไปแรงพี่หมดเออเออ
ลอง ให้ผมลองไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมีอยู่ไหนหมีอยู่ไหนหมีใครเอาหมีไป
โอ้
แล้วแล้ว
โอ้ แล้วถ้าแจมกดชิปดิมันจะได้เดิน
ไหนไหนไหน
กูกดแล้วกดชิปอยู่
ไวๆ
นี่เลยนี่เลย
จับมือเดียวพอ
เอ้ย
ชื่อว่าว่า
เอ้ยตอนเนี้ย
เอ ไอ แม่งมาแย่งไอเนี่ยจากผมอะ
เอ๊ะ
แย่งหมีอะ
มาดิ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 
ติดออฟชนิด ติดออฟชนิด มา
เพื่อ
มันแหม
ออกมาดิมาดิติดออฟชนิดหรอ
อ๋อโห แล้วทำไมทีอย่างนี้มึงจับไปกูมือเดียว
เนี่ยเห็นไหมแจมเนี่ยเขาจับมามือเดียว
มันแห
นี่แน่นี่แน่
ผมจับแล้วจะก็จับมือเดียวนั่นแหละแต่มันจับให้
โอ้จะแบบ
ไป
ผมสอง
อย่า
จัดการเลยคุณไปไป
มือ
อย่า
คุณไปพี่เองไปเลยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
อะ โดดโดดแล้วโดดแล้ว
มาดิ
ได้โดดได้
มันแม
มาดิมาดิมาดิเลย
นมันแม
จูกว่ะ
มาเลย
น
จูกว่ะเอ
มึงเหรอจุกเหรอจุกเหรอได้ดิตามตามดิวะตาม
อจูกว่ะ จูกว่ะเออมาดิวะ
ตามดิ ตามดิ
มาดิวะ
มาดิมาดิตามดิวะ
เออมาดิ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 
ตามดิตามดิตามดิวะตามดิวะ
มา
อึ๊บจุกเหรอจุกเหรอจุกเหรอเอ๊
โอ้
โอ้
เอ๊ เป็นไง
แต่ไม่โคตรกากเลยเออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลากตัวใหญ่ไปแล้วไปเล่าจนแต้มขึ้นบอกกู
เอาก็เอาก็เอาก็
ออกกล้องออกกล้อง
กากกูเลยยอมจริง
เอาก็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 
ออกกล้องออกกล้องออกกล้องเอ
ๆโอ้โห
เอาก็นี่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 ดูตาดูตา
เป็นแชมป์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 เอ
ไม่โคตรกาก
และดู
เออ
เลย
นี่หล่อไหมครับหล่อไหม
ดู ดู ดูแต้มดิ
งา
เออ
ใครขยับดิ
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยดูแต้มไอ้โจเตียวมันมีศูนย์แต้มอะโอ้โหบอกกูกาก
ผมเป็นสายป่วนไงผมเป็นสายป่วนอยู่บ้าน